ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ยี่พ่อหยังก่อนเนาะ
พ่อภาค
ยี่พ่อภาพเนาะ
ครับ
เฮาอยู่บ้านใดพ่อ
บ้านวังทองตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามนี่แหละ
ครับบ้านวังทองตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะ
แม่น
ขอเบอร์ติดต่อไว้นะพ่อ
เบอร์ติดต่อกับ 093
093
419
419
3068
3068เนาะครับเนาะ
แม่น
มื้อนี้พอสิเปิดจักตัวพอราคางัว
ว่าสิเปิดตัวหนึ่งนี่ละ
ตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่าเห็นงัวหมูอยู่นี่สามตัวอยู่ได้พอเนาะ
ว่าอยู่นี่สามตัวว่าสิเปิดตัวหนึ่งก่อน
เปิดตัวหนึ่งเปิดตัวหนึ่ง งัวตัวนี้นั่นเป็นลูกเต้าเล่าไผละพอเนี่ย
ลูกบัก SuperX
ตัวนี้ลูก SuperX เนาะ
แม่นมีใบมีหลอดครบหมดเลยเนี่ย
โอ้แต่ว่าความสูงนั่นนี่ที่อยู่140บวกเลยพอเนาะ
ประมาณ140บวกนี่แหละ
ครับแข้งขาใหญ่หางลามดี แข้งขาใหญ่หางลามดี ยิ้มดีเงาหางดีเบิ่งเงาหางพี่น้องครับ แดงเข้มไหมเนาะพอเนาะ
แดงเข้มบ่มีหมองนี่เลยแดง
แดงเข้มเลย แล้วไอ้
บ่มีหมองแก้วของดังเลย
เขามันนี่
เขานี่ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นถือว่าบ่อยู่ในเกณฑ์ดีหรอก
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ด เนาะ
แม่น
ถือว่าเฮ็ดเขาบ่งามเนาะพอเนาะ
เฮ็ดเขาบ่งามเฮ็ดเขาบ่เก่ง
มานี่ตัวนี้นี่พอเปิดไปหลายปานใดครับนี่
เอาว่าสิเปิดไว้ยัก75นี่ล่ะ
75,000
แม่น
ราคา75,000ต่อรองได้บ่พอ
ต่อรองได้นิดหน่อย
เอาผู้ใดพี่น้องครับผู้ใดกำลังหานะครับงัวสิเอาเป็นแม่บอกนะครับตัวนี้ เป็นลูก SuperX เด้อพี่น้องเด้อ SuperX เป็นงัวพ่อพันธุ์ที่ ใหญ่นะครับแล้วก็ น่าสิเป็นเบอร์หนึ่งนะครับอยู่เป็นงัวเมืองไทยอยู่ในนี้นะครับน่าสิเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วการให้ลูกเขานะครับลูกเขาตัวเมียนี่เกิดน้อยมากๆครับตัวเมียนี่เกิดน้อยมากๆก็คืองัว100ตัวนี่เพิ่นตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วนะครับเป็นงัวเถิก 80% นะครับเป็นงัวแม่แค่ 20% นะครับ SuperX เด้นี่พี่น้อง เราบานี้ตัวนี้เป็นงัวแม่พี่น้องครับนี่ ตัวนี้ สิพ่อ สิพ่อ2 ปีไปถึงพ่อนี่
ว่าที่เขา2 ปีแล้วละว่านี่
จังเบิ้งใบเนาะ
ว่ามันอันนี้ทีนึงแล้ว
มันขึ้นที่นึงติ
มันขึ้นทีนึงแล้วก็เลยว่ามันช่วงนั้นมันมีโรค
โอ้
ลำปีลำหยังเขาเลยว่าเอามาทับก็เลยว่ามาใจ
ครับ ครับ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 
ว่าจะให้มันวิมันนี่ให้มันแข็งแรงหักกันให้โรคบางให้โรคตากัน
อืม ครับ มีอยากมีไอ้ผมเลยเบิ่งอยากมีหมักเห็บหน่อยอยู่ดิเนาะ
แม่นยังมาเก็บหน่อยเนี่ยอยู่นี่
ฉีดยาถ่ายพยาธิไหมครับนี่
ฉีดแล้วฉีดเรียบร้อยหมดแล้วยาถ่ายพยาธิยาบำรุงยังฉีดแล้ว
อ๋อถ่ายพยาธิ อ๋อยาบำรุงฉีดแล้วโอ้สบายเลยตัวนี้
แม่น สบายเลยบ่ได้ฉีดดอก
มีแต่สีบานนี้มีแต่สี่เหลี่ยมมีแต่สี่เหลี่ยมสีอ้วนขึ้นตัวครับเนาะ
เรียมที่อ้วนระบาดยาถ่ายพยาธิยานู่นนี่ก็ฉีดหมดแล้ว
โอ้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 เล็บดีเนาะพอน้องวัวตัวนี้เนาะ
แม่นเรียบดี
เล็บดีเล็บดีแข้งขาดี นี่ครับบานนี้ เอา75,000พี่น้องครับความสูงอยู่ประมาณ140 40บวกเลยพี่น้องครับนี่140บวกนะครับ เบิ้งให้เบิ้งรายละเอียดชัดๆนะยับไปทางพุ่นนี่ลาไป
แล้วพูดดอก นะ
ยับไปทางพุ่นนี่ลาไหม
ละ
หันมาหันมาหันมา เนี่ย เอา75,000พี่น้องครับเนี่ย ลำโตยาวๆนี่ครับ หมูนี่ว่าท่านเปิดที่พ่อนี่
หมูนี่ก็บ่ทันจากว่าปานไหนหมูนี่
เป็นยังไงมันได้มาแพงติ
มันได้มาแพง
เอามันคือว่ากินหัวอาหารตัวนี้
ไก่กวนมันตัวนี้บ้าเลย
ไก่กวนมันจี <laughs> ตัวนี้เดี๋ยวพอป้าบาสิตัวนี้
ตัวน้อยนั่น คือเอามา หลายบาทก็เลยว่าจะเลี้ยงให้มันสมราคามันก่อน
โอ้ เนื้อหนังไหม
พี่น้องเพิ่นจำเป็น เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นมาอยากยืมเงินก็เลยว่าบ่อยากให้เพิ่นปานใดดอกเงินก็ได้
ครับ
ก็เลยว่าคันว่านี่ก็เอางัวไปไว้ซะหั่นพ่อใหญ่พะนะว่า
โอ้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 เอาง่ายๆว่า
วางกันหันใจบ่ดีเอาเงินไปเอางัวไปไว้ซะพะนะว่า
ครับบอกง่ายๆว่าให้ถือว่าเพิ่นมายืมเงินยืมคำเนาะเฮาก็บ่อยากให้เพิ่นเนาะ
แม่น เลยว่าบ่อยากให้เพิ่นก็ธรรมดาเงินไปเอามือแล้วก็ออกยากดอกบาดอกก็ได้
<laughs>
ว่าเพิ่นว่าตัวดอก
เงาหางไหมพี่น้องครับ
นี่มากก็ใส่แนวอื่น
เอาถามเบื้องตัวนี้นั่นที่พอได้มาจักบาทพอนี่
ได้มาตัวนี้นี่เว้าก็เว้าสิเนาะงัวนี่ ซ้ำเอามาเลี้ยงเอาละงัวนี่
ครับ
ได้ไว้ให้เลี้ยงมันสมกันก่อนเอามา45งัวตัวนี้
โอ้กะไข่เอาว่าง่ายๆว่ากะไข่ก็ให้เพิ่นยืมเนาะคันคนยืมก็หมายถึงว่า
แม่น ก็เลยว่าแพงอยู่แพงก็เลยว่าสิเลี้ยงไว้ให้มันสมเงินคนละ
คันเฮา โอ้ซื้อมา45,000ติ
แม่น
ห่วย
แต่ว่าเนี่ยหนังนี่มัดเลี้ยงเลยเนี่ยหนัง
แต่มันก็เป็นงัวน้อยอยู่นะครับเนาะ
งัวน้อยอยู่
งัวน้อย เศร้านมเลยครับนี่เนาะ
เศร้าแล้วนมก็เศร้าแล้วกำลังสิหัดใส่หัวอาหารเลย
โอ้ ครับครับครับ สูง120ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เด็ดขาดเด็ดขาดเลยตัวนี้เนื้อหนังลูก
เนี่ยหนังข้าวโพดละ
เบื้องหน้ามันลูกซี่ใบตัวนี้เนาะ
แม่ลูกที่ไว้ว่าลูกที่ไว้ละ
หนังหนาๆนี่ตันๆไอ้ บ่สูงปานใดนี่ โอ้ โอ้กับมันสีแดงก็นี่คักๆเนาะพอเนาะ
สีแดงเข้มเขาโคตรม้วนไปดิ
แต่ว่าครับมันตอนนี้มันกินหัวอาหารเปลี่ยนไปครับ
มันเริ่มแล้วเห็นว่าถือว่าเริ่มกินแล้วอะ
โอ
กิ้นแล้ว เดี๋ยวนี้
ครับ ก็จับได้ใบใดเนาะ
แม่น จับได้บายได้บายหูอยู่ถือว่าหู
ครับ ครับ
แต่ว่าอยากมีบักเห็บจักน้อยสิฉีดยาให้มันเดี๋ยวนี้
ครับครับครับ
แนวผู้เฒ่าเลี้ยงงัวมันก็จังหวานล่ะ
ธรรมดาธรรมดางัว
เลี้ยงมันโคกมันป้าไป
มันดีแล้วล่ะพอหูจักกันที่ไปที่มาหูจักอยู่ดอกว่ามันเป็นบักเห็บมันเฮาฉีดยา4-5
แม่น
มื้อก็ล้นหมดดอกบักเห็บมันบ่มีปัญหาหยังดอก
รถมาดอกเห็บบ่ได้กินยากหรอก
ครับ
เรื่องบักเห็บเป็นอย่างนี้
เอาธรรมดาเนาะเฮาเลี้ยงไปพุ่นละให้มันสมค่าพุ่นละเพิ่นเอาเงินไปก็จักมื้อใดสิได้คืนเผลอๆถามหน้าถามหลังได้ก็สิผิดกันคนเฮาเนาะ
แม่น ถามไปถามมาก็ว่าผิดกันนะสิ
ผิดกันซื่อๆคันได้แนวมาไว้ห้องไว้จังซี่ก็
เพียงกับสร้างเขาว่าจะเป็นตัวเป็นตัวกันดอก
ธรรมดา ดีกว่า ครับเอามันใหญ่เลี้ยงใหญ่ไปมันตกแม่แพ้ลูกมันก็เป็นนี่ดอก
ใหญ่ไปนาดอกง่วนบ่เลี้ยงน้อยไปนาดอกมันง่วน นี่เนาะว่าน้อยมาเลี้ยงมันใหญ่ไปนาดอก
แม่นแม่นครับแม่น โอ้โบดเข้มๆเลยนะครับเนาะ
คักปวดรถเนี่ยเต็มมาคัก
โบดเข้มเฮ็ดเขาหรือตัวนี้ไหม
เฮ็ดแล้วเขามึงเฮ็ดแล้ว
โอ้เฮ็ดเขาอย่างงามเลย หนังนี่เด็ดขาดขนาดเลย โอ้ <laughs> บ่แม่นขอได้ติล่ะพอซื้อมา45,000นี่
จักแล้วจะเป็นจังไดล่ะ
แต่ว่ามันก็ตัวน้อยดอกแต่ว่าเนื้อหนังอันน่ะเฮาเว้าเลี้ยงซุมื้อนี่เพิ่นซื้อขายกับอนาคตกันเนาะ
มันจะน้อยอยู่แต่ว่าคัน ไว้ เสียหน้าคตกันถือน้ำถือหัวอาหารถือหญ้าเฮาเลี้ยงนี่มันเป็นผู้ใหม่แล้ว
ครับซื้อขายอนาคตกัน
เจ๊น้อยขี้มูกยำเลีบัดนี้เป็นสาวหัวมันทางนั้นบ่สวานแล้ว
<laughs> อั นมองหันห้อยอันเสียขัดคอมันบ่ครับ
แม่นคล้องคนคล้องข้อนี่
อ๋อมันของคอติอันนี้มาใส่เมาอยู่นำเฮาตินี่
มันอยู่คนคล้องข้อมานี่ผมมาใส่เมา นี่เสียกใส่ข้อแล้วนี่
ครับครับ โอ้โอ้โอ้ เอา ตัวนี้บ่ทันว่าดอกว่าติ
บ่ว่าทันว่าน้ำไตมันหลายตัวนี่
เอา เลี้ยงให้มันสมค่าสมเงินซะก่อนซั่นน่ะเอา
แต่มันสมเงินก่อน
แม่นี่ก็บ่ทันว่าแม่นบ่นี่
แม่นี่ก็บ่ทันว่าดอกแม่ยศตัวหนากันนี่
ลูกตัวใดเนาะครับเนี่ยโอ้น้ำไตไหมแข้งกระดูกมัน
ลูกเอฟเคตัวนั้น
โอ้กระดูกใหญ่คักแกวะ
กระดูกเงี้ยครับโคตรนั่น
เอาเป็นตัวนี้สิเอามาเป็นแม่บอกบ่ครับตัวนี้
เงาสูง ตัวนี้ขึ้นว่ามันคือโค้งสร้างมันไงคือมันเงาขอหน้าเนี่ยแล้วนี่
ครับ
ว่าจะเป็นว่าจะว่าเป็นแม่บอกลองเบิ่งคือจังไดคือสิอยู่บุแม่บอกก็ได้ คือสิหันพี่น้องมักนั่งมันคือสิต้านอยู่บ่อยู่บ่นี่
<laughs> เอาลองเลี้ยงเบิ่งซะก่อนครับเลี้ยงเบิ่งซะก่อนพุ่นน่ะให้เติมหนังเติมเนื้อมันอีกจักหน่อยซะก่อนแต่ว่าเว้าเลี้ยงเบิ่งแล้วนี่
แม่น
ข่าวดีแล้วงัวตัวนี้เนาะ
ข่าวดี เรื่องหางยังดีหมด
ยาว ครับกระดูกใหญ่
อยู่ในแจงขัน
น้ำไตหลาย
ได้หลาย
เอาสีกำลังมาเนาะสีกำลังมา หัวโลนแล้วติดกระทบแน่อยู่เด้เนาะตัวนี้เนาะ
ติดกระทบเนี่ยอยู่ตัวนี้
ติดกระทบแน่อยู่เบิ่งหูเบิ่งหยังมันติดกระทบแน่อยู่เพราะว่าหนามันโหนกไหม
ลูกเอฟเคเนี่ยติดกระทบอยู่ หนามันเบื้องหนามันก็ดอกหนามันออกเนี่ยดอก
ครับหนาโหนกหนาโหนกหนาโหนก
หนาโหนกมัน
เอา
ลองทิ้งเดียวพวด
เปิดแต่ตัวลูก SuperX แล้ววะติ
แมน
เอา พ่อได้คิดหน่อยคิดถึงเนาะพ่อเนาะ
พ่อเลย
พ่อได้ FC เพิ่น
เสียงกันพี่น้องมักก็ต้องรอกัน
ผู้เพิ่นเคยได้นำเพิ่นก็ เพิ่นถามหาเนาะ
มันถามหากันเลยนี่
ครับ
เปิด
ครับเอา
นี่คนมักคนนี้ผู้มักผู้ยังก็ อยู่ได้บ่
ครับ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 
เบิ่งกัน
ครับเอาเลี้ยงจักหน่อยเบิ่งสักก่อนให้มีผู้มักผู้อันนี้ก็จังว่ากัน
แม่น
ครับผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆพี่น้องครับ เอาพ่อหอมปากหอมคอพี่น้องครับ โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มันกินหญ้าด้วย
<laughs> ฮะ มันอิ่มหยาดดิมันจากมาหาหมูนี่แหล้ว
กินตลอดแล้วมันนี่เขาอยู่
<laughs> เอาไม้นี่กินซะแน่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 
จะมาเขาคน
อยากออกมาอยากมาเรียนน้ำเขาจะมาส้นเขา ให้นั่นกินซะ
เอากินอีหละ กินตามมันบ่
อาหารนี่เฮาเอาให้ยังเนาะพ่อนี่
เอาลูกน้ำ
เอาลูกน้ำเนาะ
แมน
โอ้เฮาให้มือละจักหลายปานใดครับนี่
ให้มือละจาน
ให้มือละจานละถ้วยเฮานี่ติ
แมนมือละถ้วยละจานเท่านี้ละ
แต่ว่าวิธีการให้
เอามาผสมน้ำอีก
นี่สิบ่คือหมู่เนาะ
บ่
เพราะว่า เป็นอันเหตุผลหยังคือต้องผสมน้ำครับนี่
คือมันกินมันเนี่ยสิมันจะไอมันจะ ขั้วมันไงมันเข่าดังละอองมันเข่าดังหลายก็ กับเวลามันขาบมันสิเหียหลายโพด
โอ้อันนี้คือกินบ่เงยเลยมั้งนี่
อันนี้กินบ่เงยเลย
โอ้กินทั้งสี่สุตัวมั้งครับ
กินทั้งสี่คู่ตัวเลย
งัวอยู่ในคอกเฮานี่กินให้กินแบบนี้เลยเห็นบ่
ให้กินแบบนี้แหละให้กินย่ำมือให้กินมือละจานมือละถ้วยละ
มื้อละถ้วยให้กินยามเช้ายามแลงครับงัวอยู่นี่
แล้วใจเหตุการณ์ขันตื่นสวยกับว่าทันไก่ก็ให้ย่ำไก่ขึ้นคอก
โอ้บอกง่ายๆว่าที่เฮาเอาให้ก็คือเอาให้ยามเช้ากับยามแลง
ว่าไงเลย แมนไก่มันอ้วนหด
ถ้าสมมุติอ๋อบ่แม่นยามเช้ากับยามแลงถ้าสมมุติว่ายามเช้าไก่ลงโลกแล้วเพราะว่าอยู่เฮามันเลี้ยงไก่หลายเนาะ
ไก่ลงโลก บ่ให้ข้านเฝ้าไก่ไก่มันหลายขึ้นมายาก
ปกตินี่ถ้าให้ก็คือให้แต่เช้าแต่ดึกเลยแต่ไก่บ่ทันลงคอน
ให้จะเสาเลย แต่ก่อนไก่ลงโลกเลย
บัดนี้คันยามคืนก็คือไก่ขึ้นคอนแล้วเฮาจัง
ไก่ขึ้นโลกแล้ว แมนไก่ขึ้นคอดแล้วก็จะเอาให้มัน
อ๋อ ให้บ่คือหมู่พี่น้องครับแล้วก็บ่เห็นเหียเลยพี่น้องเบิ่งดูนี่ให้ว่า
กินแบบว่าเงยเลยละ
บ่ง่ายๆว่าบ่เสียประโยชน์เลยเนาะพ่อเนาะ
บ่
บ่เสียผลประโยชน์เลย
กันเฮาบ่ผสมน้ำเขายังให้มันกินมันขาดนี่มันก็เหี่ยวจากปากหลายโพด
อันนี้แค่ผสมน้ำมาซื้อบ่ได้เป็นกากอาหารกากน้ำตาลว่าแม่นบ่
บ่ผสมน้ำซื่อๆน้ำเศร้าเพราะมันเป็นตัวว่างานจะทำเฮาต้มเขาละ
เอาน้ำเศร้าเลยตินี่ โอ้ เอาแต่ว่าตัวนี้เนื้อหนังก็กำลังแตกคักเด้เนาะ
แมน
เบิ่งสิก็ได้ สีนี่ ห่วย คันแม่นมาถืออาหารดีๆจังซี่ก็บ่โดนแล้วใหม่น้อยเนาะสีเนาะ
บ่ได้ว่าแล้วนี่
เอาได้ความรู้นำพี่น้องครับแล้วก็ได้เปิดราคางัวนำ ผู้ใดเอาไป ให้เอาหาอาหารให้งัวเอาให้แบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่เห็นบ่กินบ่เงยเลยครับงัวกินบ่เงยเลย แล้วก็ ไออาหารสิบ่เหียบ่ให้ว่ามันบ่เอามันบ่หายใจมันว่าทางดังออกนะ
บ่คือเฮาให้ผงๆนี่คันเฮาผงมัน ขาบขึ้นมันสิเหียหลายกว่า
นี่พี่น้องครับแบบ เลี้ยงแบบนี้ก็ดีพี่น้องครับเอาได้ความรู้นำได้เบิ่งคลิปไปนำ เปิดราคาไปนำได้เบิ่งต้นโตงัวไปนำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ ตัวนั้นมันจะเป็นตัวสูงกว่าตัวนี้เนาะ สูงกว่าใหญ่กว่ายาวกว่าเนาะ
ยาวกว่า
อ๋อปล่อยแม่ปล่อยแม่
มันกินอยู่เพราะว่าแล้วมันกินหัวมันกินหามันกินนะมันขังในบ่แน่นอนตัวนี้